เกินขนาดนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวนครับ โอ้ผู้สาว
ฮัลโหล
เอาจกลงหน่อย
กำลังออกไปกำลังออกไป เออ
โอ้ สาวครับ
มานะเสียเดียวเลย ไปไปออกไปเมีย ไปไปกำลังออกไปนำกันเบิดนี่ล่ะ
ตอนนี้
เออ เออ เออแม่โก้เข้ามาอยู่ เออเออเอ้อ
โอ ขบวนกำลังเคลื่อนครับ ขบวนนำเฮาบ่มีแต่เนาะ
บัว
<laughs> โอ้รถเสี่ยวุฒิครับ
เรียกไปเบิ่งแล้วนะเออ
โอ้ มาครับซอยแรกซอยแรก โอ้ อู้คันนี้เขาได้ออกมาเหรอคันนี้เขาสิไปกับเฮานี่ คิดว่าแม่น
เออมันกินเบียร์อยู่บนเหนือม่วน
โอ้เสียหนึ่งครับ
เจ้าภาพนะครับ
แหม
โอ้เขาเสียง
โอ้
ทาย เดี๋ยวมันเอาโอเคมันในกล่อง
โอ้ขบวน นำหลังเหรอ
บ่
เยอะเลยหลายเข้าใจว่าเขาถิ่มห่างกันอยู่นี่2-3 เมตรอยู่ รถมาเรื่อยๆครับ
เป็น อย่างไร
ทีมงานไหน
เออ
อู้นี่ข้างทางก็มีครับ มาเรื่อยๆครับ ตีเหล็กนะ
ไปไปได้หัวนี่ตัว โอ้ยขาเขาเนี่ย เขานำมาเองเขา
โอ้10 ล้อ โอ้ยค่าละงานกัน <laughs> ตีเล็กครับนี่ ตีเล็กไซมันโอ้ใจใจเอกตัวนี้
เปียกเนี่ย เปียกเนี่ย
<laughs>
น้ำเห็นเลยหัว ใหญ่เนาะ
ใจ โอ้
มาไฟแต่ใจเอง บีบแต่ลูกเปียกเนี่ย
<laughs> โอ้ โอ้รถตามหลังเรา มีครับ
รถแล่น
โอ้ เสียวุฒิครับนี่
ติดนะ
หายครับ ขบวนค่อนข้างห่างกันครับ โอ้ ลาดจะแหลกแยกเยอะเลย มาเรื่อยๆครับ เสี่ยหนึ่งครับ อีก พอหาโล
หมดแล้ว
3 โล โอ้ใจครับ สายลัดสายลัด โอ้ มันมีรถคันใดนำหลังมาอยู่ดิ โอ้
มาหรอก
มันมาอยู่
ไกล
อยู่ไกลแห้งเลย โอ้ เต็มเลยวะ โอ้ เอเล่เลย เยอะเลยครับ ดูล่ะโอ้ติดบางเงา รถ ตามหลังมาติดๆครับ
เดี๋ยวรถ
โอ้
สวัสดีแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบกันเนี่ยด้วยเด้อ
โอ้รถ กำลังมาครับ
ไปไปเข้าไปเข้าไปบ้านนี่ เข้ามาเข้ามา
เต็มเลยครับ เอาพี่นึงว่าอาชีพเหรอ
บ่ ได้แล้ว
อยู่โฮมอยู่แล้วดิ โอ้
ช้าๆนะพี่บอกช้าๆด้วย จอดมาเลยเดี๋ยวเขาไปเทศนะเดี๋ยวเขาเทศนะไปจอด
มาครับคันแรกครับ โอ้ รถเจ้าภาพนี่รถเจ้าภาพ รถเจ้าภาพครับไปแล้วครับเอา อิฐมา โอ้
รถพี่โจครับ
โอ้ เสี่ยโจครับ
โอ้
เจ้าภาพเน้นอิดครับโอ้สาวนุ่นครับ
นี่เลยครับ
ปาด
ทีเด็ดของงานเลยครับ
โอ้
นี่นะเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับนี่ครับ
โอ้
การร่วมกันมาครับ
นี่ก็มาเรื่อยๆครับ
ตามด้วยรถตู้เสียโต
รถหมอลำนี่รถหมอลำ <laughs> มาครับ
ลงตู้กีฬาฟอ ครับรถหมอลำจากเรา
โอ้รถทยอยมาเรื่อยๆครับนี่เสี่ยคิงครับนี่
เสียดอนครับ
เสี่ยคิงมาแล้วครับ
รถรอรถรอนี่ครับ
โอ้ สามชาติเนี่ยสามชาติครับ โอ้ ไปครับลูกพี่ไป แม่รถเยอะมากครับ
เดี๋ยวครับ
โอ้ ลานเด โอ้
ไป
เออ โอ้
เดี๋ยวบอมครับ
ไปอีกเลยโอ้
ใช่
เอาครับดีครับ ไม่เอาแมคโครเล็กมาช่วยครับ
เดี๋ยวแม็กครับ
โอ้โหไปแล้วครับ
เดี๋ยวแม็กจากประดุก เอาแม็กโ
เอาครับล็อกกี้อินดี้ครับ แหม โอ้โห โอ้ ไปครับ
นี่สายตัวเข้ามาครับ
มาครับ นี่รถแรงโซนบ้านกวดครับนี่ โอ้ เสียวุฒิครับเสียวุฒิ
ครับข้างหน้าเลยครับ
ถึงแล้วครับ ข้างหน้านะ
รถเกียรติครับรถเกียรติมาร่วมงานด้วยครับ
โอ้ อันนี้จ่าเอกครับพี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ โอ
บนน้ำซิ่งครับเกียรติมาเหมือนกันครับ
้ โอ้มาแล้วครับคันนี้
จากร้านจูเนียร์ครับ ขอพิเศษคุณ รถเยอะครับวันนี้รถเยอะ
โอ้ มาอีกหนึ่งคันครับมา
มาซอยสอนใจก็มาครับวันนี้
ให้ชมยาวๆครับวันนี้
มีแต่รถสวยๆครับวันนี้ครับ นี่ครับรถสุวรรณชัย
โอ้
ไปรุ่นบอรินครับ จากอุบลเราครับ
ไปครับลูกพี่แม่
ไฟเตอร์เสียมานิดเรียมทรัพย์
แอนเตอร์ครับไฟเตอร์ โอ้
จากดูขัน
ไปครับ
จากของตัว
ไป มายังรอเลยครับเนี่ย
เจริญทรัพย์ครับ
แก้วเจริญทรัพย์ครับล็อกกี้เนาะ
ที่ จาก เดชอุดมครับ
อ่ะ อันนี้ครับ
นี่ล็อกกี้พี่ตาครับม่วง30
โอ้ นี่ครับทีเด็ดจากอูอีสานใต้ครับคันนี้
นี่ครับ รถสวยจากอุยสานใต้
โอ้ รอจัดครับ
เดี๋ยวตั้มเมืองพิบูล
เออ โอ้
เดี๋ยวเลยครับ
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด
จากอุยสานใต้
โอ้ อันนี้ สวยๆเลยครับนี่
มานี่
เออ
มีรถสวยๆครับวันนี้ ตามด้วยสอนพรัตน์ครับ
ไปครับลูกพี่ไปเอาซ้ายมาครับนี่ อันนี้ก็ยิงตรงจากอำนาจครับ เกียรติศักดิ์รุ่งเรืองครับ โอ้
ติดจากทุกเรียน
จิ๊บเบียร์ครับทางโอ้การชนนี่ได้เลยการชนงานแพงคันนี้
นี่ครับรถสวยครับวันนี้เลยครับไป จาก
เสียแบงค์ครับนี่
ทีเด็ดหนองช้างครับเสียแบงค์
โอ้
อยู่ทางอำนาจเจริญของเขาครับ
ไปโอ้
นี่ครับรถที่ใจครับ
รถใจครับ
น้ำซิ่ง
อุบลน้ำซิ่งครับสีชมพู นี่ก็เริ่มจะหมดแล้วครับทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ
รถเอฟอาร์
เสียต้องครับมาแล้ว อันนี้ก็74แล้ว โอ
เสียต้องครับผู้ลงโลดขนส่ง จากม่วง30ครับ รถเข้าประกวดสองคันครับ เจ็ดปีครับ
โอ้
ต่อเพื่อนครับจากม่วง30
ไปครับ โอ้
ส่งเสริม ผู้เด็กครับ
มีแต่รถสวยๆครับวันนี้ ผู้ใหญ่เฮงครับ เบียร์ สับ เอามาอีกหนึ่งคันครับ โอ้ ล็อกกี้ครับ เอ <laughs> โอ้ ไปครับ โอ้
ครับ
รออ่ะ
จอยครับคุณจอยโซโดม ขวัญใจอารี กันชนยกได้แล้วกันชนครับ
โอ้รถรอครับโอ้ ไอ้ยะ
สวยสวยเลย
อย่างรอครับคันนี้
ตายเป็นไฟรถครับ
จัดสายมาอย่างเต็มเลยครับรถรอโซดูบนนะ เบิร์ดบอ
นี่หยิบครับนี่มาเป็นรถกระบะครับโอ้
เบิร์ดบอ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับก็เดี๋ยวพาไปดูจุดเทครับทีนี้
เดี๋ยวตามไปดูในงานครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้